ก็ต้องช่วยกันนะเป็นหูเป็นตากันด้วยนะคะ
ทีนี้หลังสงกรานต์ก็หลายคนว่ากังวลในเรื่องของโควิด สิบเก้า เพราะมีความใกล้ชิดกันช่วงของการเล่นน้ำที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้ไปดูบรรยากาศการมาซื้อชุด เอ ที เค ของพี่น้องประชาชนครับต้องบอกว่าช่วงนี้มีไม่มากนะครับด้านร้านยาก็เตรียมค่ายชุด เอ ที เค ไว้พร้อมจำหน่ายรับมือกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อาจจะเพิ่มขึ้นหลังช่วงของสงกรานต์ครับ หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายสงกรานต์ปีนี้ได้มีการกลับมาจัดกิจกรรมและมีการรวมตัวกันจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะการเล่นน้ำสงกรานต์ที่มีการจัดขึ้นในหลายพื้นที่หลังงดแว่นช่วงที่มีการระบาดโควิด
อืม
สิบเก้า มาหลายปีนะครับซึ่งระหว่างการทำกิจกรรมก็มีการใกล้ชิดและไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยจึงเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และหลายคนกังวลว่าอาจทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหลังข้องช่วงของสงกรานต์นะครับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจึงแนะนำให้ประชาชนสังเกตอาการตนเองเนี่ยเจ็ดวันหากมีอาการป่วยให้รีบตรวจ เอ ที เค หากผลเป็นบวกให้สวมหน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงไกลจากกลุ่มหกศูนย์แปดและสถานที่ที่มีผู้คนจำนวนมากนะครับถ้าอาการหนักขึ้นให้รีบไปพบแพทย์ทันทีสำหรับกลุ่มหกศูนย์แปดหรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำให้ไปรับยาต้านไวรัสและก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดครับ
ด้านเภสัชกรธีรพงษ์เทพทวีเจ้าของร้านยาพงฟาร์มาแคร์ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าก่อนช่วงสงกรานต์เนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มารับบริการจำนวนสองรายแต่ว่าส่วนใหญ่ค่ะเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวที่มีอาการไม่รุนแรงมีเพียงอาการเจ็บคอไอเล็กน้อยก็ได้จ่ายยาไปตามรักษาตามอาการนี่นะ
ครับ
หลังช่วงสงกรานต์ค่ะก็มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้าเข้ามารับบริการประมาณ สองถึงสาม รายเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวที่อาการไม่รุนแรงเช่นกันส่วนชุดตรวจ เอ ที เค ค่ะทางร้านก็ได้มีการเตรียมไว้จำหน่ายเพียงพอกับความต้องการนะคะแล้วก็ไม่มีการขึ้นราคาขายในแต่อย่างใดเลยสำหรับบรรยากาศการซื้อชุดตรวจ เอ ที เค ค่ะก็มีประชาชนเข้ามาซื้อไม่มากพันผือก็ตามค่ะอย่าหากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเข้ารวมกิจกรรมสงกรานต์ก็อยากให้เฝ้าสังเกตอาการของตัวเองนะเพราะบางคนค่ะอาจมีอาการคลายจากการรวมกิจกรรมสาดน้ำสงกรานต์ฉะนั้นแล้วพอมีอาการก็อย่านิ่งนอนใจให้แค่ซื้อชุดตรวจ
ครับ
เอ ที เค ค่ะไปตรวจนะเพื่อทำการรักษาแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพมันล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่สาธารณะโดยเฉพาะพ่อเข้าร่วมกิจกรรมหรือว่าไปในสถานที่ที่มีกลุ่มฮอกซุ่มเจ็ดจำนวนมากค่ะทุกคนต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ประจำปีนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะก็สามารถฉีดทั้งสองชนิดพร้อมกันได้ซึ่งจะเริ่มพฤษภาคมนี้นะทางนี้เนี่ยก็เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า ไม่ให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะนี่เป็นบรรยากาศ
กล้านะ อาการคนเป็นหวัดก็จะมีมากขึ้นเนาะแล้วก็ถ้า คนไหนที่เราสงสัยว่า เป็นโควิดก็แนะนำให้ตรวจ เอ ที เค เนาะก็ปรากฏว่า บางเคสที่เราเจอเราตรวจตรวจก็เป็นโควิดเนาะก็คือ เอ ที เค ขึ้นสองขีดแต่ว่าก็ก็ไม่ได้น่ากังวลเพราะว่าอาการก็เป็นอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยเนาะ แต่ว่าคนที่เป็นโควิดก็คือต้องป้องกันตนเองใส่แมสตลอดเวลาเวลาอยู่ใกล้คนอื่นอะไรพวกนี้ครับก็คือป้องกันการแพร่กระจายการรักษาก็รักษาตามอาการที่เป็น กลุ่มเสี่ยงในที่นี้ก็หมายถึงเช่นผู้สูงอายุหรือว่ามีโรคประจำตัวต่างๆหรือว่า หญิงตั้งครรภ์อะไรพวกนี้ครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง อันนี้ก็คือจำเป็นต้องตรวจแล้วก็ถ้ามีอาการก็แนะนำให้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลการฉีดวัคซีนโควิดปัจจุบัน ก็ยังมีคำแนะนำให้ฉีดกระตุ้นหลังจากฉีดเข็มสุดท้ายไปแล้วหกเดือนก็สามารถฉีดกระตุ้นตามสถานพยาบาลได้นะครับซึ่งซึ่งปัจจุบันวัคซีนก็มีเพียงพอนะครับ